ช่วยชีวิตทันใจได้ทุกเหตุสายด่วนปอเต็กตึง 1418
ยืมได้ครับยืมได้ยืมได้ไหมให้เห็นป้าย เพราะว่า
โอเคโอเคโอเคพอละ
แม่นหลังนี้บ่ครับพยาบาล แม่นบ่ครับหลัง
เดี๋ยวทางซ้ายบ้านเพิ่น
ตรงข้ามบ่ครับ
ยังวิกฤต
อยู่ฝั่งนี้เลยครับเดี๋ยวฝั่งซ้ายอ่ะ
บ้านเพิ่นมีเรืออยู่ฝั่งซ้ายเด้อ
ปริมาณน้ำยังไหลเข้ามาสู่ชุมชนอย่างต่อเนื่องครับ
สวัสดีครับ ไปไหนครับ
สภาพข้างหน้าเนาะครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวว่าจะลงไป
ยาก ทำงานน้ำการไหล แม่ได้ไป
เอายังเลยน้ำอ่ะ
เอาไอ้แล้วไอ้แล้วไปนี่ มึงก็มูสีบ้านเดียวกันมั้งแค่ไหนบ้านเดียวกันนี่คนละมุโอ้ยสบายไหมมึง
หมาต้องหนีขึ้นที่สูงครับ
สบายไม่ไหน
พูด น้องๆเด็กๆครับนั่งอยู่ถึง
ในรอบจากปีพ่อ
ตั้งแต่เกิดมา50 กว่าปีนี่เพิ่งเห็นนี่นะครับหลายที่สุดนะครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับน้ำ
สูงประมาณ2 เมตรได้ครับ
สูงลึกกันนะ
ครับสูงลึก2 เมตรกว่าเลยแหละครับ
ของพ่อท่วมหลายปานใดครับทุกท่าน
ท่วมหัวแล้วครับ
ท่วมหัว
ครับ
แล้วเอาเข่าของหนีทันบ่
กะมองเปียกกับเปียกนั่นก็เอาขึ้นคือไว้นะครับบ้านฟันเดียว
แล้วพืชผลทางการเกษตรเขาด้วยครับ
ผมโอได้เฮ็ดนาคือเพิ่น